ครับ สวัสดีครับพี่น้องอิสานพาม่วนพาแซ่บมื้อนี้อยู่ริมบ่อเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้พาพี่น้องมาหยังมื้อนี้ ต้องติดตามครับตอนนี้ กำลังอยู่ริมบ่อ
อ๋อถ่ายริมน้ำให้ดูใช่ไหม
อยู่ริมบ่อครับเมื่อคืนถ่ายแล้วไปแล้วมันมืด วันนี้เอาบรรยากาศแจ้งๆเลยครับ
ยังเหลือ
ริมสวนกล้วยครับริมสวนกล้วยกับฟาร์มไก่ผสมผสานกัน
สงสารย้ำเห็นเจ้าเสียท่าภาวนาชูมือคนหรือแก่นเขาลัง
บรรยากาศดีขนาดเหมาะแก่การนอนเว้นเด้อพี่น้องเด้อวันนี้วันที่สิพานอนเว้น
แยกที่ขอเป็นคนซอยถึงมีอ้อยดังเป็นอาสาลำสวงหา เมื่อเขาทำลายอย่ามัวเสียใจเลยนะย้อนมาเคียงข้างมีคนที่คอยรักคืนเมื่อเขาให้เป็นสำรองวอนน้องอย่าฝืนพี่เตรียมใจ
พอดี บรรยากาศดี
รอคอยน้องคืนอ้อมใจ เตรียมใจซอย
ถ่ายทำบรรยากาศรอบๆเดี๋ยวจะพา
เตรียมผ้าแพ้
ย่างชมบรรยากาศ
คนจนเตรียมต้อนรับน้อง
จักได้จังได
เสียเวลากับเขามา
ท่ามกลางโอ้บรรยากาศดีริมบ่อสวนกล้วยพี่น้อง กับฟาร์มไก่ตี อ้าวง่วงนอนแล้วเหรอพี่ ท่ามกลางบรรยากาศดีครับสวนกล้วยเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งส้มโอ ลง YouTube หน่อยครับลุงพี่ ครับมาดูส้มโอครับตอนนี้ใกล้กินได้แล้วอ๋อบักย่างหลายหนึ่ง คุณน่ะเห็นไหมน่ะ เราไม่ต้องปีนครับเนี่ย หลายลูกขนาด เพียบเลย อีกจะน้อยก็กินได้แล้วส้มโอพันอย่างวะผมก็ลืมละ ท่ามกลางบรรยากาศสวนกล้วย ดงมะนาว เอาอยู่แบบวิถีอิสานครับอยู่แบบพอเพียงครับเนี่ยปลูก หลายอย่าง พืชผักหลายอย่างนะครับ <laughs> นี่ต้นมะกรูดครับ <laughs> ครับนี่ต้นมะกรูดครับเราเศรษฐกิจพอเพียงนะครับปลูกกินปลูกเองกินเองใช้เองครับ อันไหนพอประหยัดได้ก็ประหยัดครับอันนี้มะนาวครับกำลังปลูกอยู่ มะม่วง บรรยากาศร่มรื่นครับคือ มีมะม่วงหลายอย่างครับ ครับผู้ใดฝากผู้ใดมักธรรมชาติแบบนี้ผู้ใดนี่ก็ฝากกดติดตามช่องอิสานพาม่วนพาแซ่บ ครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจนะครับนี่บรรยากาศการทำสวนครับ สวนกล้วยสวนผสมผสานครับ เราปลูกหลายอย่าง ครับฝากติดตามช่องอิสานพาม่วนพาแซ่บนะครับถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศแบบ ในสวนบ้านเฮานะครับ ครับผู้ใดเข้ามารับชมแล้วก็ฝากติดตามด้วย